เอ้ยโยสวัสดีครับผม Fluke แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาหลบหนีจากปราสาทของกษัตริย์นะครับทุกคนเอาละเมื่อไม่เสียเวลาเล่นกันเลยครับทุกคนแบบ เรื่องความยากเหรอระดับผมต้องยากอยู่แล้วจัดไปทุกคน อ่ะ นี่ก็จะเป็นลูกศรขึ้นไปอ๋อก็จะมีกรงประตูทุกคน ปุ๊บปุ๊บเข้าไปปุ๊บไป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 สวยครับทุกคน เข้ามาตอนนี้ก็จะมีปุ่มแดงให้กดนะทุกคนสวย ไงต่อ เอาดิเฮ้ยกษัตริย์ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยกษัตริย์ มาดิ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 โอ้โหมีโคตรช้าเลยหาเอ้ยมาดิมาดิอ้าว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 เหี้ย ฮ่าฮ่า โง่ วันยังไงตื่นมาสิโอ้โหดูไปแน่ ไปแล้วทุกคน ยังไงต่อวิ่งวิ่งวิ่งอ๋อ ว่ายังไง เอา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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เออโอ้โห ที่นี่ที่ไหน เอาตายเออกระโดดข้ามน้ำอ๋อโอเค ได้ได้ได้ ไป เอ้า อย่าแตะต้องน้ำ ก็พี่ยังไม่ได้แตะเลยแล้วมันอะไรวะเนี่ยแล้วที่นี่เป็นที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ที่นี่เป็นที่ไหนแล้วเนี่ย อ้าว แล้ว แล้วออกมาได้ไงวะเนี่ยแล้วที่ไหนครับเนี่ย ไป อ่า อย่าบอกเรากูหลุด เวนเอ้ย เกิดใหม่ทุกคน ต้อง reset นะ อ๋อ เอ้า เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ สวย สวย ไปยาวไปสวยนั่นแหละ เปิดโอ้เปิดโอ้เปิดดิโอ้โห ที่ส่งพลังที่สุดแล้วไปยาวไปทุกคน อ่ะเจอประตูอีกแล้วไปไปนี่แหละทุกคนเฮ้ย โอ้ย อันนี้ก็จะมีประตูเฝ้ายามนะน้องหลับอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปกดปุ่มสีแดงอ่ะเราดูซิมันจะตื่นขึ้นมาหรือเปล่า กดกดกดครับสวยทุกคน เหมือนผมไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่า ปิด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 ไม่เอาลิขสิทธิ์ แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย วิ่งทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งถอยหลังยังได้โหวิ่งโคตรช้าทุกคนดูสิดูสิ มาดิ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  มาดิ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 โอ้โหไอเต่าไม่เนย ไอ้ไม่ใช่โง่ ครับตอนนี้ก็เจอประตูอีกแล้วครับวิ่งเข้าไปเรื่อยๆตอนนี้ วิ่งไปวิ่งไปยาวๆยาวๆยาวๆไปไป สวย ไหนต่อทุกคน ก็นี่เหรอกระโดด กระโดดข้ามไปกระโดดข้ามไปกระโดด ที่ผมรู้เก็บมงกุฎเมื่อกี้เห็นมงกุฎอยู่ นี่มงกุฎมงกุฎทุกคนมงกุฎ เอาตกตก เออ เขาไม่ได้ตกลงไปอะนะแต่มันทำไงได้มันพลาดอะเมื่อกี้ เวนสวยทุกคน สวยอย่าไปอย่าไปสวยนั่นแหละดี อ๋อมันจะมีปุ่ม นั่นเหรอ โดดขับไปสวยทุกคน สวยกดอี นั่นแหละ โอ้ประตูขึ้นละทุกคนเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเมื่อกี้ เอื้อตกลงมาตายโง่ เมื่อกี้มันมีแบบ เสาโผล่มา ลาวา ไปแล้ว เอาไปทุกคนเอาไป สวย อย่าไปอย่าไปนั่นแหละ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 สวย สวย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  นี่กระโดดกระโดดกระโดดทุกคนกระโดด โอ้โหก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ก็ผมเซียนอ่ะคนมันเซียนอ่ะเล่นเกมนี้ประมาณพันกว่ารอบอ่ะทุกคน สวยเสาโผล่ขึ้นมาแล้ว ข้ามไปตกอีกแล้วต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่ไหม ต้องเริ่มใหม่ไหมไม่สวยไม่เริ่มใหม่ทุกคน ก็ยังดีกว่าแต่ก็ตกลาวาตายแล้วไปคนเนี้ย อ่ะ โดดไป เออไม่ตกลาวามันก็โดนไอ้ห่าแดงๆเนี่ยไม่ เอาสักอย่างสิได้สักอย่าง เออ เอื้อเอื้อสวยทุกคน อย่าไปอย่าไปอย่าไปวิ่ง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 กระโดดกระโดด let's go let's go let's go สวยทุกคน อ่าต้องมาเจอเลเซอร์หาอะไรอีกแล้ว โอ้ยแล้วทำไมเพลงไงครับเนี่ย ใจเย็นใจเย็นโดนไหมไม่โดน สวยทุกคน สวยทุกคน ตาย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  ครับวิ่งวิ่งทวนวิ่ง เออโอ้โหกำแพงไม่ใช่กำแพงบันไดเออก็ถูก อ๋อ ไอ้ไม้ผูกๆอีกกวด ไม่ได้ชัวร์วิ่ง สวยมันขึ้นหาเลยตอนนี้วะเนี่ยมันขึ้นหาอะไรเยอะวะ เอาไหมทุกคนเอาไหมเอาไหม สวย สวย อย่าไปอย่าไป ไอ้ไม้ผูๆนี่ไว้ใจไม่ได้ทุกคนสวยทุกคนรอด วิ่งวิ่งทางนี้แหละสวย จังหวะมันลงเนี่ยเหมาะสมสุดแล้ว มันขึ้นแล้วมันขึ้นขึ้นก็ได้อยู่นะแต่มันจะอันตรายหน่อย อันตรายกว่าปกติหน่อย ลงมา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 นั่นแหละสวย อ่าโอ้ โอ้ที่ที่ไหนครับเนี่ย คือ เอ้า เอ้า เชี่ยอะไรวะ ที่ยังยิ้มให้อยู่เลยเชี่ยทำหน้าโกรธใส่เฉยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ละ อ๋อมีทางให้หลบแล้วทุกคน มาแล้วมันมาแล้ว สวยทุกคน เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อมันเด้งย้อนเด้งย้อนกลับอ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ อ่า วิ่งวิ่ง ดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยนะคนนั่นแหละว่าละ เฮ้ย อ่า ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ทีนี้มันก็หน้าแดงใส่กูอีก เฮ้ยเหลืองแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว อ่าเจอด่านลาวาอีกแล้ว อ่าทำไมต้องเจอแต่ลาวาวะเนี่ย สวยทุกคนสวย ไหนต่อ เฮ้ยมีมงกุฎด้วย เก็บมงกุฎทุกคน มันมีอยู่สองอัน อ่า สวยกระโดดกระโดด ไต่บันไดขึ้นอีกแล้วขึ้นหาเล็กหนาวเนี่ย เอื้อเลยกระโดดเดือยไปไหน วิ่ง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 โอ้ทางก็ไม่ได้แคบนะ ถือว่าโอเคอยู่ทุกคนในการทรงตัว ถือว่าฉลุย ถ้าใครตกลงไปตายถือว่าแบบ โคตรกากอ่ะ อ่ะเอาจริง สวย บันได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 ขาดอี บันไดขาด <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งทุกคนวิ่งวิ่งนั่นแหละดีทุกคนสวย ยาวไปยาวไปยาวไป อันนี้ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ สวยทุกคนฮ่าฮ่า ข้างบนมีอะไรเปล่า อ่าข้างบนไม่มีอะไรไปลุยกันต่อทุกคน เอ้า อย่าแตะต้องดาบพื้น แต่แตะต้องดาบบนพื้นกันเหรอ เออ โอ้ก็ไม่ได้ยาก ว่าอันนี้ห้ามโดนชัวร์ถ้าโดนแบบ ไม่รอดแน่ อ่านี่เขานี่เป็นพ่อครัวเหรอ หมา พ่อครัวแสงกันเหรอมาดิ ดิดิวิ่งอ้อนมันเพื่อ ไอ้เหี้ย แล้วมันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว เพื่อวิ่งวิ่งอย่าโดนกระทะมันฟาดหัวเอา โอ้ยเหี้ยไม่ขี้เต่าเหม็นจัง อ่าเป็นเชฟเลยไม่ขี้เต่าอย่างนี้เนี่ย เขียวเผือทุกคนรอดโง่ตายเวนโดนพระมะเขือเทศ โดนมะเขือเทศป่าตายโง่ เชฟแล้วโดนมะเขือเทศป่าตาย เอาละทุกคน ขึ้นหาอะไรเงาวะ แมวไปซื้อ เฮ้ย ตังค์เลย กระโดดลงมาอ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นห้องน้ำนะทุกคนทิชชู่นี้ ไม่เสี่ยงที่จะไปโดนดีกว่า อ๋อมีห้องน้ำ เอื้อ อ๋อจะมีพลั่วนะทุกคน พลั่วเก็บครับทุกคน ลงไปใต้ดิน สวย ลงมาแล้วทุกคน วิ่ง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 กระโดดสวย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ่านี่ก็จะเป็นท่อน้ำนะ แล้วก็จะเป็นน้ำสารพิษถ้าตกลงไปแล้วตาย อ่ะนั่นแหละกระโดด อ๋อ เอไม่กระโดด <coughs> กระโดดฮะ เฮ้ยเหี้ยขี้ ขี้มาจากไหนวะ ขี้พระราชาชัวหรือก้อนใหญ่ขนาดเนี้ย อ๋อ เรือลำเบลอเลยทุกคน ไอ้กระโดดถอยหลังเพื่อ โอ้ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วทุกคน สวยครับตอนนี้ก็ถึงบันได โอ้บันไดอีกแล้วโอ้คราวนี้บันไดสูงว่ะ โดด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  โดดกระโดดกระโดด สวยทุกคน บันไดจะขาดว่ะ บันไดขาดก็ตกไปตายอ่ะอ่าบอกเลย สวย อย่าไปอย่าไป ดูมันจะ เป็นบันไดที่แบบสูงเฉยๆนะไม่ได้แบบมีอันตรายอะไรมาก เพื่อ นะทุกคน เราเจอบันไดอีกละ โอ้ นี่มันประตูเวลาของ เส้นนี่หว่าหรือ ใช่ไหมพูดถูกไหมเออ วิ่งกระโดดไปชวด เฮ้ยโอ้ เชี่ยไม่ยังไหว สวย เอื้อโอ้โห ซุปเปอร์แมนทุกคน ที่ผมกลายเป็นซุปเปอร์แมนแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอื้อเอื้อ อย่าไปอย่าไปสวย เอื้อ โอ้ เด้งกระดอนด้วย อย่าไปครับทุกคนอย่าไป นั่นแหละนั่นแหละสวยเฮ้ย ว้าว ว้าว โย เอื้อ เอื้อ ไอ้ไม่ตายเวนดีการสัมผัสยาว่าละตกไปตกตาย เริ่มใหม่ไหมทุกคนผมไม่เริ่มใหม่วะ ไหว เราจะเริ่มใหม่ซะแล้ว ไอ้โง่เวน ไม่ได้อ่านหาอะไรอ่านอยู่ เฮียไม่เป็นเกมแบบที่แบบ นานว่าละคนไม่ฟังอีก ไอ้เฮียมันด่ากูเฉยเลย เพราะคนมันพลาดอ่ะจะให้ทำยังไงเออ สวยทุกคน สวย ไปอย่าไป เกือบเกือบ อ่ะ แล้วแล้วแล้ว สวย สวย ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน เอื้ออุ้ย มีบทคุณด้วยทุกคน สวยเก็บเรียบร้อย วิ่ง อ่า เฮ้ยเชี่ย อันนี้ก็จะเป็นปราสาทเหรอ มีผู้คุมด้วยอ่ะ นี่แค่ข้ามไปแล้วมันยิงกูหรือเปล่าเนี่ย อ๋อสนามรบอ่าต้องลงไปสู้มันกันเหรอ มา ยิงยิงยิง มาดีมาดีมันขึ้นหาเลยตอนนี้วะเนี่ยยิงยิง ไอไอมาดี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 เอื้อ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 ไอไอไอโง่เวนไอไปไส้โง่ฮะ วิ่งวิ่ง ไอ้เหี้ยพวกนี้มันจะลงมา ลงสกรรมรู้ป่ะเนี่ย ยิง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  อ่า อะไรเนี่ย คืออะไรเหรอ สปอร์ตโบ๊ทเหรอคืออะไรสปอร์ตโบ๊ทอ๋อเรือ สวยทุกคนไป ไปเรือไปเรือจระเข้เลยทุกคน อ๋อ ห้ามโดนจระเข้กันเหรอ นี่ จระเข้เวรเนี่ยตามไงก็โดนแม่งแดกอีก โอ้ยาวไปยาวไปสวย เออเออโอ้โห เออ เฮ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ย อ้าวเรือพัง เมื่อกี้เหมือนจะเห็น อ่าประตูแบบ ประตูไปนรกอ่ะ ของไอเหมือนติดแม่ค้าทุกคนเออนั่นแหละ คือยังไงมันจะให้เราไปที่ไหนอะ วิ่งวิ่ง เนี่ยไอ้เหี้ยไม่เหมือนเกม Minecraft เลย มาถึงแล้วคือ เอ้า รู้เหรอ แค่นี้เหรอ ฮะ ก็ไม่ได้ยากเกินอะไรนี่ว่าจะยาก เลือกแบบระดับระดับยากมาแล้วทุกคนก็แบบ ง่ายอ่ะเออ ก็ ก็ถือว่า โอเคนะก็ไม่ได้ อะไรมันก็มีแบบตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆก็โอเคนะทุกคน ก็ นั่นแหละทุกคนก็ ผ่านมาได้หลุย เตะอันดับเขาไปเนี่ยโอ้โหไปเตะอันดับแม่งโคตรทุเรศเลยกู อ่า หาเล่นเกมอื่นแล้วทุกคน เราชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยไปแล้วบ๊ายบาย